การสำรวจเพื่อดัดแปลงอาคารของ Lotus Express วันนี้เรามากันที่จังหวัดจันทบุรี ลักษณะภายนอกเป็นอาคารพาณิชย์ คอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้น เป็นอาคารเก่าอายุน่าจะเกิน 15 ปี มีการต่อเติมกันสาดโครงเหล็ก ป้ายโฆษณา ตลอดแนวอาคาร ด้านหน้าและด้านขวาของอาคารเป็นถนนสาธารณะ การพิจารณาลักษณะรูปแบบอาคารโดยรวม จะทำให้ผู้สำรวจมีความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน เมื่อเข้าทำการสำรวจภายในอาคาร โดยเฉพาะในจุดที่มองไม่เห็น เช่น โครงหลังคา เราสามารถจินตนาการจากลักษณะภายนอก ทำให้แบบที่เราเขียนมีความใกล้เคียงกับสภาพอาคารได้จริงมากที่สุด การสำรวจภายในอาคาร เริ่มจากชั้นที่ 1 ผู้สำรวจต้องทราบก่อนว่าขอบเขตพื้นที่เช่า หรือพื้นที่ใช้งานจริงของ Lotus Express นั้นเป็นอย่างไร เพื่อจะกำหนดขอบเขตของการสำรวจ เพื่อให้การสำรวจทำได้ง่ายและรวดเร็ว อีกทั้งจะได้รู้ว่าข้อมูลตรงไหนจำเป็นต้องให้ความสนใจหรือไม่อย่างไร ในตัวอย่างชั้นที่ 1 ของอาคารมีลักษณะโล่ง ไม่มีการก่อผนังกั้นห้อง มีเพียงบันไดและห้องน้ำที่อยู่ในตำแหน่งมุมด้านในสุด การสำรวจเริ่มจากเช็คตำแหน่ง grid เสา โดยการวัดระยะจาก center เสาต้นหนึ่งถึง center เสาอีกต้นหนึ่ง หรือจะวัดจากขอบเสาด้านในต้นหนึ่งถึงขอบเสาด้านในอีกต้นหนึ่งก็ได้ แต่ทั้งนี้สุดท้ายทีมสำรวจจะต้องหาค่าระยะ grid center เสาแต่ละต้น เพื่อสรุปขนาดพื้นที่เช่าให้ทางตัวแทนของโลตัสและเจ้าของอาคารผู้ให้เช่าได้เข้าใจในข้อตกลงร่วมกัน วัดมุมเสาถึงมุมเสาในลักษณะเป็นกากบาท เพื่อตรวจสอบองศาของอาคาร หากค่าที่ได้ตรงกันหรือต่างกันไม่เกิน 2 เซนติเมตร ก็เชื่อได้ว่าอาคารนั้นน่าจะได้ฉาก ทั้งนี้ควรเช็คหลาย ๆ จุด เพื่อนำข้อมูลมาพิจารณาประกอบกัน ผู้สำรวจเก็บค่าขนาดเสา ซึ่งเป็นข้อมูลที่จำเป็นในการทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นวางของบิลท์อิน ในตัวอย่างผู้สำรวจกำลังเช็คระยะความกว้างและลึกโดยรวมของอาคาร เพื่อหากการเก็บค่าระยะเสาถึงเสามีความผิดพลาดในบางจุด ก็สามารถตรวจสอบได้ทันทีว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น หรือแม้ผู้สำรวจจะพบความผิดพลาดภายหลัง ทางผู้สำรวจก็สามารถนำข้อมูลระยะรวมมาหาค่าเฉลี่ยของระยะเสาถึงเสาในจุดที่เก็บข้อมูลผิดพลาดได้ ผู้สำรวจเก็บค่าระยะจากพื้นถึงท้องคาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญมาก เนื่องจากการวางชั้นวางสินค้า ตู้แช่ มีความสูงที่เป็นมาตรฐาน หากระดับท้องพื้นและท้องคานมีระดับที่ต่ำเกินไป คือต่ำกว่า 2 เมตร โดยทั่วไปหากไม่สามารถปรับแก้ไขระดับให้สูงเกิน 2 เมตรได้นั้น ทางโลตัสก็จะรีเจ็คโครงการนั้นโดยทันที ผู้สำรวจวัดระยะจากพื้นถึงกันสาดคอนกรีตเสริมเหล็กด้านหน้า ซึ่งเป็นข้อมูลจำเป็นสำหรับการทำแบบรูปด้านรูปตัด และเป็นข้อมูลให้ทางโลตัสสำหรับการออกแบบปรับปรุงอาคารอีกด้วย วัดขนาดบันได ห้องน้ำ และรายละเอียดอื่น ๆ เช่น ช่องชาฟ เพื่อใช้เป็นข้อมูล และต้องใช้แสดงในแบบทั้งหมด เพื่อที่ทางโลตัสสามารถนำไปคำนวณ วางแผนเรื่องงบประมาณและระยะเวลาที่ใช้ในการรื้อถอนหรือปรับปรุง การสำรวจอาคารในชั้นที่สอง ลักษณะชั้นสองของอาคารตัวอย่าง มีความแตกต่างจากชั้นที่หนึ่งค่อนข้างมาก ทั้งพื้นซึ่งเป็นไม้ในบางส่วนไม่ใช่คอนกรีต และรายละเอียดในส่วนของผนังกั้นห้อง การตกแต่ง การสำรวจในชั้นที่สองนี้ไม่จำเป็นต้องเก็บระยะเสาถึงเสาอีก เนื่องจากได้เก็บข้อมูลจากชั้นที่หนึ่งมาโดยละเอียดแล้ว ยกเว้นว่าจะมีการต่อเติมอาคาร หรือมีการตั้งเสาที่ไม่ตรงกับเสาชั้นล่าง แต่จะต้องเก็บขนาดเสาที่ชั้นสองด้วย เนื่องจากส่วนมาก เสาอาคารพาณิชย์ประเภทตึกแถวมักจะมีการลดขนาดในแต่ละชั้นอีกด้วย รวมถึงเก็บค่าระดับ floor to floor ของแต่ละชั้น ในส่วนของรายละเอียด ประตูและหน้าต่าง ผู้สำรวจเก็บข้อมูลเฉพาะในส่วนของตำแหน่ง โดยไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับรายละเอียดปลีกย่อยมากนัก อาจใช้วิธีถ่ายรูปไว้เป็นข้อมูลในการเขียนรูปด้านรูปตัด เพื่อให้แบบมีความใกล้เคียงกับภาพอาคารจริง ในตัวอย่างนี้อาคารชั้นสองมีส่วนต่อเติมซึ่งไม่ตรงกับชั้นหนึ่ง ทางผู้สำรวจจึงต้องวัดระยะเก็บข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงสังเกตลักษณะหลังคาของส่วนต่อเติมว่าเป็นอย่างไร การเก็บข้อมูลในส่วนระดับท้องพื้น ท้องคานยังมีความจำเป็นอยู่ เพราะพื้นที่ชั้นสองทางโลตัสจะกำหนดให้เป็นพื้นที่เก็บสินค้า ซึ่งจะมีทั้งชั้นวางและตู้แช่ จึงจำเป็นต้องรู้ข้อมูลในส่วนนี้ รวมไปถึงระดับฝ้า ลักษณะโครงหลังคา ระดับหลังคา ถ้าหากสามารถเก็บข้อมูลได้ หลังจากเก็บข้อมูลครบถ้วนแล้ว ทางผู้สำรวจควรสังเกตตรวจสอบในเรื่องสภาพอาคาร รอยแตกร้าว รั่วซึม หรือสัญญาณที่บ่งบอกถึงลักษณะอาคารที่อาจไม่ปลอดภัยต่อผู้พักอาศัย หากพบปัญหาดังกล่าวควรแจ้งกับทางคอนซัลท์ ซึ่งจะได้มีการพูดคุยถึงการแก้ปัญหาต่อไป การเก็บข้อมูลภายนอกอาคารควรเก็บระยะจากแนวถนนถึงอาคาร หรือถึงแนวเขตที่ดิน หากไม่พบหมุดที่ดิน ทางทีมสำรวจควรสอบถามจากเจ้าของอาคารให้ชี้จุดแนวเขตที่ดิน เนื่องจากการทำแบบเพื่อขออนุญาต ทางเทศบาลกำหนดให้ต้องแสดงตำแหน่งอาคารบนโฉนดที่ดินด้วย การสำรวจจึงต้องให้ความสำคัญในส่วนนี้ วัดขนาดเสาไฟฟ้าในบริเวณใกล้เคียง วัดขนาดฝาบ่อพักระบายน้ำบริเวณใกล้เคียง ในขั้นตอนสุดท้ายของการสำรวจจะเป็นการเจรจาระหว่างทางโลตัสกับเจ้าของอาคาร ซึ่งเป็นผู้ให้เช่า ในช่วงนี้เราควรให้ข้อมูลที่จำเป็นกับทางคอนซัลท์ ซึ่งเป็นตัวแทนของโลตัส เพราะข้อมูลในการเจรจาทางผู้สำรวจจะต้องนำมาแสดงในแบบอาคารเดิม จึงควรจะต้องทำความเข้าใจในเงื่อนไขการเจรจาส่วนนี้ด้วย อีกทั้งการทำงานระหว่างผู้สำรวจกับคอนซัลท์จะเป็นการทำงานในลักษณะเกื้อกูลกันในด้านข้อมูล และเป็นการทำงานในทิศทางเดียวกัน